พอดีข่อยมื้อนี้นอนนำน้อง ตื่นเช้ามากำลังสิพาสาวมนไปตลาด แต่ว่าเพิ่นอาบน้ำอยู่ ข่อยเลยเห็นรถเจาะบาดาลทางลาว เพิ่นมาเจาะบาดาลมั้งนี่ ข่อยก็เลยมาถ่ายพี่น้องเบิ่ง โอ้ บ่แต่สะออนได้เงินล้าน
เอา อันนี้คือเงินออเดอร์
โอ้
อันนี้คือเงินออเดอร์ อันนี้ค่ะเด้อ เมื่อคืนนี่พี่สาวคนสวยที่เพิ่นสั่งตำหมู่บ้านอุดหนุน 200 ส่งให้พ่อเฒ่าวันน่ะ เออ ส่งให้พ่อเฒ่าพง 200 นี่ เออ นี่เพิ่นออเดอร์มาใหม่อีกแล้วนี่ แม่น้อย 200 บาท ออเดอร์ของแม่น้อย 200 ข้อยเอาเงินมาให้
เอา เจ้า โอ้ ว่าได้จอดซื้อขนมมาให้ลูกหลานเนี่ยเนาะ ข้อยก็ลืมมา เอาที่ให้น้องกินนะ
อันนี้ก็อีกคนคนเดียวกันนะ 200 เพิ่นถืกหวยพี่น้อง คนละ 200 เออ
นี่ นี่
อะไรอีกวะ 200 200 อ้นน้อย เออ อ้นน้อย 200 อันนี้ก็อ้นน้อย 200 อ้นน้อย 200 นี่ คนละ 200 200 200 ส่วนอันนี้ออเดอร์มาใหม่เมื่อเช้านี้ อุดหนุนแม่น้อย 100 บาท อ้นน้อย 100 บาท เออ แล้วก็สาวมนกันนำกันพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่านพี่น้อง อุดหนุนมาเด้อพี่น้องเด้อ เงินนี้ก็จะไปแจกจ่าย ก็สรุปแล้วของอ้นน้อย 300 ของแม่น้อยนี่ก็ 300 ของ
ยังไม่ดี
ของพ่อเฒ่าวัน 200 เออ เดี๋ยวมันจะลืม
เอาแล้วที่ว่าขอให้ทำให้อ้นใหญ่นะ เอาชุดเงินของข่อยนะไหน
อันนั้นของพี่บอมเดี๋ยวจัดให้
โอ้ ฝรั่งนะ
แต่ว่าเพิ่นอุดหนุนข่อย ส่วนอันนี้ส่วนของข่อยก็มี ส่วนของข่อยก็มี แต่ว่าจะเอาตำข้าวโพดให้อ้นใหญ่ครกหนึ่ง อ้นน้อยครกหนึ่ง อันนี้ส่วนของข่อยนะพี่น้อง เออ
โอ้ แสดงว่าอ้นใหญ่มื้อนี้ได้กินสองครกเลยเลย
ก็
ทั้งครกรวมทั้งครก
บ่แม่น แต่ถ้าไม่กินวันนี้ก็จงไปกินมื้ออื่นอีกก็ได้
แต่เขาต้องบอกให้เอฟซีเขาฟังว่าออเดอร์
พี่น้องที่สับสนนะพี่น้อง เอาเป็นว่าเอากินไปทีละสเต็ป
เออ
ทีละสเต็ป <laughs> พี่น้องเอ้ย ตีกุ้งหาได้เลย
ความหมายที่พ่อเพชรอยากให้น้องมนต์เว้านี่คือว่า เพิ่นมีเอฟซี
ของ แต่ว่าเราก็เรามาชัดเจน
สนับสนุนน่ะนะ
ของพ่อเฒ่าวันนี่ 200 นี่คือของ เอาให้ลุงพงษ์ น้องบอล น้องทองนะ อันนี้คือเป็น แล้วแต่ของพ่อเฒ่าวันเรามีแค่ไส้กรอกเนาะ แล้วแต่ว่าจะแจกจ่ายแบบไหน ของแม่น้อยก็ของลุงพงษ์ ของลุงพงษ์ เออ น้องบอล น้องทองคือกัน ของอ้นน้อยนี่ก็ของลุงพงษ์ น้องบอล น้องทองคือกัน แล้วแต่ว่าเพิ่นสิแจกจ่ายแบบใดเนาะ พี่น้องเข้าใจตามนั้นเด้อ อันนี้เอาตามของผู้หลักผู้ใหญ่สั่งมา ส่วนของข่อยนะก็จะเป็นตำให้ลุงพงษ์ เออ 200 คือกัน ของข่อย ของลุงพงษ์น่ะตำสองครก เออ นั่นแหละ ประมาณ 150 บาท 150 160 บาทพี่น้อง อันนี้ก็หมดไปอัน 170,000 อันนี้ก็จะประมาณ 200 บาทเนาะพี่น้อง ผักหญ้าซีซ่อมเนี่ยก็ไม่แพง แม่ค้าก็ใจดี ซื้อหนึ่งก็แถมหนึ่งนะคะทุกคนนะ เออ ส่วนข้าวปุ้นนี่ข้อยก็ซื้อเอา 20,000 กีบ
เสียงเขาเจ้าเจาะน้ำบาดาลแน่เด้อพี่น้อง ขอโทษ
พลังแหน่จักหน้อย เพราะว่ามื้อได้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนของข่อยก็ต้องเติมพลังแหน่จักหน้อย เพราะว่าเมื่อคืนนี้ตี 3 ครึ่ง ความสาดบ่เคยกินเบียร์หลายหลาย เบิดเบียร์ห้ากระป๋องเมื่อคืนนี้กับแม่น้อยนะพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย
แท็บเล็ตฮ้างแล้วเด้อ
เออ ฮ้างซะ แต่อยู่บ่ได้ กูก็สิทุบทิ้งเลย
สงสัยเด็กน้อยสองคนนั่นล่ะ เพิ่นบอกว่าน้องเมฆ น้องเมฆ เพิ่นบอกว่าน้องเต้นเหยียบ <laughs> ความหมายเพิ่น หยอกกัน น้องเพิ่นกัน สงสัยไปเต้นเหยียบถืก มันก็เลยภาพเบิ่งบ่ได้เลย ซ้อหน้าสาวเพิ่นว่า น้องเมฆ น้องเมฆ ให้ตีน้องเมฆพุ่นเด้ บ่ได้แท้มือถือเพิ่นพัง เอา ครกแรกแหกหมาน ขอบคุณน้องกุด บ่าวกุดเฮานี่ล่ะ เน็ตไอดอลเฟซบุ๊ก เอฟซีบ่าวกุดเบิ่งบ่ข่อยนำแน่เด้อ พี่น้องเด้อ พอดีโชคดีบ่าวกุดแล้วก็มาเฮ็ดเฮียนมาเฮ็ดเวียกอยู่นี่ ก็เลยได้มาเห็นกันพี่น้อง มาพอดี
อะไรนี่ล่ะ โอเค ไปซื้อปลาแดกให้ เอฟซีว่าอีกหน่อย เดี๋ยวแซลมอนก็ต้มปลาแดกเอง แม่นอยู่พี่น้อง สิซื้อมาต้มเองอยู่
ผมเพิ่นเฮ็ดเป็ดบ้าน ใส่แตะน้องทองหลาย ก็บ่ได้ใส่ ใส่ก็ให้
พี่น้อง
แทนอยู่เนาะ
ใส่ก็ให้เงินตลอด ข่อยน่ะให้น้องทองตลอดได้ บ่ได้อันนั้นได้ อยากกินหยังข่อยก็เฮ็ดให้ลาว ให้ลาวกิน แต่ถามลาวก็บ่เชื่อ เออ
เดี๋ยวกันเมื่อใดเยมอนขายดีซื้อเสื้อจักโตเนาะ
แม่น
ซื้อเสื้อให้ใส่มามันโตเนาะ
ทั้งกินก็อยู่นี่ ทั้งบริษัทก็อยู่นี่ อิ่มอยู่เบิดมื้อนะทอง
มีอยู่คอมเมนต์เห็นหลายอยู่ว่าเฮานี่ใส่หลานนะ
โอ้ ใส่อีกเป็นหยัง
บ่เข้าใจว่าบ่าวเพชรก็มายืนมั่วสาวมนอยู่โน่นนี่นั่น บ่มีประโยชน์บ่ซอย
ให้เรามาถ่ายคลิปให้คอย
นี่คืองานของข่อย คือข่อยเป็นตากล้องให้เมียเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น อย่าว่าให้เราเนาะ
แต่พอว่าเฮามีเฮ็ดหลายทาง ก็บ่ให้ข่อยคือเก่าเห็นบ่
ส้มตำมันแค่เป็นงานอดิเรกเฉยๆ เราจะมาเป็นอาชีพหลักไม่ได้ เราไม่รู้ว่าเราจะได้ขายหรือไม่ขาย แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ YouTube เรานะคะทุกคน คือเราต้องมีผลงานผลิตคลิปทุกวัน
เนี่ย ถือว่ามันก็ต่อไปส้มตำ ถ้าเกิดว่าพี่น้องตอบดีสนับสนุนดี
เอาไปให้น้อง
มันก็สิเป็นอันอาชีพหลักคือกันล่ะเนาะแม่เนาะ เออ หาพานกินแซ่บๆ ก่อนเลย โอเค โอเค บ่เป็นหยังพี่น้อง โอ้ อันเนี่ยลูกค้าคนที่สอง น้องน็อตเพิ่นสั่งหยังแม่
สั่งยำ
อ๋อ เพิ่งดังไฟให้เมื่อกี้นี่พี่น้อง ไฟน้องมนต์ลวก น้องน็อตเด้อพี่น้องเด้อ เอฟซีน้องมนต์นี่แหละ อันใกล้ปิดเทอมยัง
ใกล้แล้ว
เออ ปี 3 โอ้ย ปีเดียวก็จบแล้วพี่น้อง จบขนาดเลย เอาโอเคพี่น้อง เดี๋ยวน้องมนต์เฮ็ดก่อน
นั่งรถนั่งถ่าเลย
เออ เออ
มีของแม่น้อยแน่ อ้นน้อย เดี๋ยวให้มันส่งทีหลัง มันยังบ่ออกมา พี่น้องเอ้ย
เออ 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 เอาให้พ่อใหญ่นั่งถ่าก่อน อันนี้น้องน็อตแล้วจะไปกินเฮียนเนาะ อันนี้ไข่ลูกเจ้าบ่เนี่ย โอ้ ดูน้องอัน โอ้ สาลี่ โอ้ นึ่งมาแต่พุ่นเลยเนาะ <laughs> ว่าจะไหนก่อน
เขาบอกว่าขายดิบขายดี พ่อขายไม่ดีก็ขายหีชะนำ
<laughs> เนี่ย แม่ค้าส้มตำต้องแต่งตัวเซ็กซี่นะ
ขายไม่ดีก็ขายหีชะนำ
นอนท้องสร้างว่า <laughs> ก่อนนะพี่น้อง โอ้ย บ่ค่อยต้องได้ ใครอยู่ลมมันไปพุ่นเนาะ ลมมันพัดลงไปทางพุ่นเด้ นี่เฮ็ดนี่หยังก่อน เมนูลาวนะ
เมนูตำนี่แหละ
เออ ตำเนาะ พี่น้อง
สี่หมาก
เผ็ดแห้งกินบ่ได้เด้
สี่หมากเด้อ
ลูกค้าชั้นดี <laughs> ก็จะผง เออ อันนี้ตำให้ไงผงเด้อบัดเนี่ย เฮ็ดให้ไงผงก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ย อ๋อ นี่น้องน็อต เออ ไกลไปไกล เออ มื้อนี้กินไข่ก่อนเนาะ จ้า เอาไปแล้วผู้สาว มาอุดหนุนไข่แม่น้อย
เอาหัว เออ เอาหัวมันโลด มาใส่ใกล้
ๆ เอาพี่น้อง สาวลาวบ่าวอีสานเฮามื้อนี้ก็มาเบิ่งอันออเดอร์ของน้องน็อต แล้วก็ออเดอร์ใหญ่ผง ขาสัญจรนะสองเจ้าแล้วเนาะ น้องน็อตกับน้องกุดเนาะ ขาสัญจรนะ เออ เอาปลากันไหนไง คนน้อยเพิ่นว่า มื้ออื่นเฮาสิออกไปพร้อมเอื้อยมนต์เลย ตั้งแต่ 4 โมงเลย ว่าซั่นเพิ่นว่า
ไปโทรปลุก 10 โมงยังบ่ลุกอยู่ ยังนอนอยู่ ข้อยอยู่ตี 3 ครึ่งพี่น้อง
เออ นางท้องในเล่าขยันเด้นางท้อง
ตั้งแต่ 7 โมง
ลาวก็ตื่นมา ลาวก็มาเฮ็ดโลดเด้ของลาว คนน่ะ ลาวเตรียมของลาว เอามื้อนี้ โอ้
ใจดี
ออเดอร์ 200
เออ
200 อันนี้
สองถุง
นางมนต์เอาให้
เออ
กุ้งมีแต่หมึกล้วนๆ
ตัวทองก่อน
เออ
ให้ร่ำให้รวย ให้ร่ำให้รวย
ให้ร่ำให้รวย ให้โชคให้หมาน
เออ คนเดียวกันเด้อกับเมื่อวานเด้อ
เออ โอเค เอาครับ